สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปชมแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ และมีชื่อเสียงของจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะคะ
นั่นก็คือแหล่งการเรียนรู้เฉาก๊วยนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูคะ โรงงานราชาเฉาก๊วยอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อ โรงงานราชาเฉาก๊วยเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับผม
ไปด้วยกันไหมคะ
จะรออะไรล่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่โรงงานราชาเฉาก๊วยแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนรู้ไหมคะ ว่าเฉาก๊วยเนี่ยมีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีนตอนใต้ อยู่ที่กรุงกวางตุ้ง กวางซีและหูหนานค่ะ เป็นพืชชนิดเดียวกับ แมงลักสาระแหน่และก็โหระพานะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า เมโซแนนไทเดนนิสค่ะ และมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Grass Jelly ค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราบุกมาถึงโรงงานเฉาก๊วย เราต้องเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ และวิทยากรที่จะมาให้ความรู้ของเราในวันนี้ก็คือพี่รัตนาค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานและวิทยากร ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราค่ะ
ให้ความรู้กับพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ โรงงานราชาเฉาก๊วยนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนจากโรงเรียนนาดอกคำที่จะมาเรียนแหล่งเรียนรู้ โรงงานนี้เป็นโรงงานเล็กๆนะคะ ผลิตเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมในแบรนด์ราชาเฉาก๊วยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเป็นสินค้า จะบอกว่าสินค้าอีกยี่ห้อหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้เนาะแต่ว่าทำมาสิบสองปีละ อ่าก็ ลูกค้าก็อยู่ทั่วประเทศแล้วก็ มีถึงญี่ปุ่นนะคะ มีญี่ปุ่นมีกัมพูชาที่ที่รับไปขายอยู่ วัตถุดิบที่ที่วัตถุดิบของของการทำเฉาก๊วยไม่ได้มีอะไรมากก็มีเฉาก๊วยนี่คือต้นเฉาก๊วยนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับสะระแหน่ นะคะถ้าเดี๋ยวเสร็จตรงนี้น้องๆอยากดูต้นสดดูด้านหลังได้นะคะ อันนี้คือต้นเฉาก๊วยที่ทำจากเอที่ปลูกในประเทศไทยจะออกมาเป็นก้านๆแบบนี้นะคะใบจะน้อยหน่อย ส่วนตรงนี้จะเป็นเฉาก๊วยที่ได้มาจากประเทศเวียดนาม นะเราต้องสั่งนำเข้าแล้วก็อันนี้เป็น เฉาก๊วยที่ได้จาก อินโดนีเซียนะคะเราก็นำเข้าสินค้าแล้วก็เอาสามตัวเนี่ยเอามา เอามาผสมให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการเราต้องการความเหนียวต้องการความหอมอะไรมากอะไรน้อยเราก็ไปหาสัดส่วนอ่ะนะคะ แล้วอันเนี้ยเวลาเราได้มาแล้วนะคะเราก็มาชั่งเอามาผสมกัน หลังจากที่ผสมเสร็จก็เอาไปล้างน้ำสะอาด นะคะน้ำที่หนึ่ง ล้างเพื่อให้ดินที่มันมีเกาะมีเศษว่าอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องเก็บออกให้หมดปอน ดินก็ให้มันตกตะกอนลงล่างแล้วน้ำที่สอง สาวล้างน้ำที่สามนะคะแล้วน้ำที่สี่ก็คือใส่ตะกร้าใหญ่ๆเพื่อให้น้ำเข้าผ่าน อันนี้คือมาตรฐานของ ฮาลาลก็คือต้องมีน้ำผ่านระบบน้ำผ่านหลังจากที่เราได้ล้างสี่น้ำเสร็จแล้วเราก็ใส่หม้อ อันนี้เป็นหม้อที่ถ้าอุตสาหกรรมจริงๆมันก็คือหม้อใหญ่ๆเนาะแต่ว่าถ้าทำกินในครัวเรือนก็คือจะเป็นหม้อเล็กๆแบบนี้ค่ะ เคี่ยวประมาณสามชั่วโมงใช้น้ำสะอาดเคี่ยวกับต้นเฉาก๊วยที่เราหาได้นะคะเคี่ยวประมาณสามชั่วโมงจับลงมาออกมาเขาจะเป็นน้ำยางยืดๆสีดำๆนี้ก็คือธรรมชาติของเขานะคะสีดำๆนี่คือธรรมชาติเลย พอเอามาแยกต้มได้ที่แล้ว นะคะเอามาแยกให้ให้อ่าว่าแยกออกออกออกน้ำกับกากออก ให้ให้เฉาก๊วยเนี่ยเดือดเนี่ยนะคะเขาจะเดือดอย่างนี้ ยังยังค่ะเดี๋ยว เนี่ยค่ะเขาก็จะ
แล้วก็รอให้มัน
อันนี้ก็จะจืดๆอันนี้คือคือเฉาก๊วยแท้ๆเลย
นี่แหละที่เมื่อกี้เรากินอ่าลอง
หมายถึงว่าไม่มีไม่ได้ใส่วุ้น
เนื้อเฉาก๊วย
ลองลองกินได้เลย
ผสม อ่าที่เขาบอกเขาเฉาก๊วยปลอมเฉาก๊วยปลอม เอเนจีค่ะมันเป็น เอเนจี
คือ มันจะไม่เหนียวเท่ากับที่เราใส่ในน้ำเชื่อม
อันนี้เป็น
ค่ะเฉาก๊วย
เฉาก๊วยกับน้ำเชื่อมผสมกันนะคะ
เกิดมาค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็เฉาก๊วยกับน้ำเชื่อมผสมกัน
อืม
จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ทิ้งไว้สักชั่วโมงนึงเขาก็จะมีสีดำ
ไอ้ นะครับดูน้ำที่ซึมออกมาจากเนื้อเฉาก๊วยอะข้างล่างอะ เป็นการตะเป็นการแพร่ครับ
อ๋อลักษณะ
และนี่นะคะคือต้นเฉาก๊วยค่ะ เป็นต้นตระกูลเดียวกับ สาระแหน่โหระพาแล้วก็ใบแมงลักค่ะ
เออน้ำหวานเมื่อวานอะที่เราได้ไปชิมเฉาก๊วยกันอะฉันก็แบบตอนกลางคืนใช่ไหมฉันก็นึกถึงรสชาติเฉาก๊วยอะฉันก็ยังฟินไม่หายเลยแต่ฉันน่ะเป็นคนชอบกินของหวานอยู่แล้วแล้วก็ชอบลอดช่องมากอะฉันก็เลยคิดว่าเอาเฉาก๊วยอะมารวมกับลอดช่องอะเธอว่าจะดีไหม
อืม เราว่าก็ดีนะ งั้นคราวหน้าเราไปดูที่การทำลอดช่องกันไหม
เออก็น่าสนนะฉันว่า
สวัสดีค่ะ